ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SPUKK E-SPORTS GAMES สองพันยี่สิบเอ็ด และตอนนี้อยู่ในเกม PUBG ในการแข่งขันที่ map e r a n g e l ของทั้ง สาม ทีม ได้แก่คณะนิเทศศาสตร์ คณะบัญชี และคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาย A คณะบัญชีขึ้น scope นานไปหรือเปล่าทำให้คณะนิเทศยิงสวนกลับมาได้ เรียกได้ว่าเกิดการปะทะกันเล็กๆน้อยๆกันเกิดขึ้นพอหอมปากหอมคอนะครับคุณผู้ชม แต่แหมน่าเสียดายดูเหมือนว่าคณะบัญชีจะหนีไปได้นะครับในการไฟท์ครั้งนี้ แต่ไม่รู้ว่าบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าสุดท้ายคณะนิเทศก็ตามเจอคณะบัญชีจนได้ แล้วก็เป็นทางคณะนิเทศนะครับที่เก็บคณะบัญชียกตี้ ก็มีการโชว์สเต็ปกันระหว่างแข่งขันอยู่นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ภาระหนักต้องมาตกอยู่ที่เทคโนนะครับ เนื่องด้วยเทคโนนั้นตอนนี้มีแค่ สาม คนในทีมเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นิเทศได้ทำการบุกเข้าชาร์จนะครับ เพื่อประชิดตัวและจบเกม และเป็นทางคณะนิเทศที่ชนะและได้กินไก่ไปในเย็นนี้